ด้วย
เราไม่คิดว่าเราจะอยู่กันได้ถึงสิบเอ็ดปีเนาะ บางทีเราก็คิดว่าแบบเฮ้ยบางทีเราอาจจะไม่รอดก็ได้ไง เรามั่นกันด้วยความรัก
ขอบคุณนะที่เป็นภรรยาที่แสนดีให้พี่
ขอบคุณค่ะ วันนี้ครบรอบสิบเอ็ดปีแล้ว
เป็นเป็นวันที่เรา
แต่ก็ไม่ใช่วัน
ตัดสินใจมั่นกันเมื่อสิบเอ็ด
ใช่
ปีที่แล้วนะครับ
แต่ก็แต่ก็ไม่ใช่วันที่เราจะ
จริงๆวันนั้นจัดงานนะก็ ก็ เชิญแขกและสื่อมวลชนมากว่า สี่ร้อย กว่าคนเนาะ
ใช่เยอะมาก
แล้วก็จัดที่โมค่าด้วย
เราไม่คิดว่าเราจะอยู่กันได้ถึงสิบเอ็ดปีเนาะ
อืม
เป็นเรื่องมหัศจรรย์มากทุกคน
จริงๆคิดแหละเพราะว่าถ้า
คิดไหม <laughs>
ประกาศต่อสาธารณชนแบบนั้นแล้วเราก็ลงหน้าหนึ่งด้วย
ไม่
นะ
บางที บางทีเราก็คิดว่าแบบเฮ้ยบางทีเราอาจจะไม่รอดก็ได้ไง
แต่ยังไงก็ต้องก็ต้อง
ไปไม่ถึงไปไม่ถึงฝันอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องเลิกกันก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อ ตอนพี่ไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอก พี่คิดว่า อะไร ที่ไปได้ดีไปด้วยด้วยกันแล้วก็บุญนำพามาให้เจอกันมันก็จะต้องไปได้ดี แต่สิ่งที่ต้องทำตอนนั้นคือ ความที่อายุเราต่างกันนะใช่ไหมแล้วก็มีคนเป็นคนมีชื่อเสียงทั้งสองคนอ่ะ
ใช่
จะมาคบกันลับๆแวบๆบมๆอะไรก็ มันก็ดูไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะ
แต่ตักอะตักคิดว่าตักไม่ตอนที่เรามั่นกันอะตักคิดว่าเรามั่นกันด้วยความรัก แล้วตักก็ไม่ชอบพูดคำคม ตักพูดไม่เก่ง แต่ตักอะพยายามปฏิบัติให้ดีที่สุด แต่ตักก็ ไม่ได้คิดว่าจะมาถึงสิบเอ็ดปี เพราะว่า มันก็มีอุปสรรคเยอะ แต่ก็ แต่ด้วยความรักเนาะ
จริงๆจริงๆวันนี้มันแค่แค่
ก็ทำให้เรา ทำให้เรามาวันนี้เนาะ
แค่จำวันที่มันเท่านั้นเอง
ใช่ใช่แต่ว่า
แต่ที่เหลือคือวันที่เราแต่ง
ใช่ แต่ที่เหลือคือการอยู่ร่วมกันก็คือ เราไม่ค่อยเปลี่ยนกันอะ
จ้ะ
เราพยายามไม่เปลี่ยนกันเยอะ แต่พยายามที่จะ รักในสิ่งที่เป็นตัวเอง ก็คือรักในสิ่งที่เป็นพี่ พี่ก็รักในสิ่งที่เป็นตั๊ก
จ้ะ
แต่ว่าอันไหนที่เราแบบเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกัน อันไหนที่เราบอกกันได้ เราเราสอนกันได้ว่า เออ เป็นไปในทางที่ดีแล้วก็ไปด้วยกันไปร่วมกัน แต่ก็ นับจากนี้ไปก็ คือยังไงเราก็ คือตั๊กก็ไม่รู้ว่าจะมีอุปสรรคอะไรแต่ตั๊กก็
ก็เดินหน้า ไม่มีอุปสรรคแล้ว
สำหรับตัวตั๊กอะคือตั๊กอะ ตั๊กก็รักลูกอยู่กับพี่ตลอด แต่กับพี่อะ พี่ก็ต้องอยู่กับตั๊กตลอด
จ้ะ
เชื่อใจกัน แล้วต่อจากนี้เราก็เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก
ขอบคุณนะที่เป็นภรรยาที่แสนดีให้พี่
ขอบคุณค่ะ happy
happy ว่าไงลูก
สุขสันต์วันครบรอบสิบเอ็ดปีนะ
มาข้างหลังมามีอะไรมา
ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
แสดงหน้าหน่อย เข้ามาหนึ่ง วันนี้ก็เป็นบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งในชีวิต ครอบครัวของเรานะครับ